สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ชาวราศีมังกรวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกนะ ผู้อ่านก็อยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ Archangels อยากจะขอพรให้กับชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎานะ มาแล้วนะคะ โอ้โห spread your wings นะคะ ให้สยายปีกของคุณนะคะ คุณพร้อมบินแล้วนะสัญญาณนี้นะคะ เป็นพรวิเศษจากเหล่าเทวดานางฟ้า ที่จะเป็นลมใต้ปีกของคุณ ก็คือจะสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณจะต้องแสดงความสามารถนะคะ นี่คือเวลาของคุณนะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว พลังงานขึ้นมาบอกว่าในทุกเรื่องที่คุณตั้งใจนะคะเหล่าเทวดานางฟ้าจะช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมคุณนะ จะสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ สัญญาณดีงามมากเลยนะ สวยมากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีมังกรหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะคะ ขอสับเลือกไพ่ให้คุณก่อนนะได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณเปิดมาแล้วนะคะ มีสัญญาณของ Tower นะคะ Emperor แล้วก็เป็นหนึ่งดาบนะ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นเด็กถือถ้วย ตัวคุณเนี่ยมีความมั่งคั่งมั่นคง ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่เป็นที่นับหน้าถือตานะคะ หมายถึงว่าทุกคนโดยรอบของคุณเนี่ยเขาจะแบบชื่นชมในตัวคุณ แล้วก็คุณเหมือนมีบุญบารมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนโดยรอบเนี่ยเชื่อถือและเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ อาจจะถึงเวลา ที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตแล้ว เหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็ได้ สิ่งนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พลังงานนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชีวิตคุณก็ได้ เส้นทางชีวิตรูปแบบการใช้ชีวิต หรือว่าเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ จะมีสัญญาณของการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณหรือว่าพลังงานของตัวเราเนี่ยดึงดูดเรื่องไหนเข้ามานะคะ ที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรานั่นเองนะ สัญญาณพลังงานเนี่ยถ้าเป็นเรื่องราวของความรัก มีสัญญาณขึ้นมาสองทิศทางนะคะ ทิศทางแรกก็คือเป็นลักษณะสัญญาณที่ชาวราศีมังกรอาจจะเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องของความรัก และคุณกำลังรอคอยที่จะคืนดีกับใครคนหนึ่ง รอคอยใครคนหนึ่งที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งเส้นทางหนึ่งก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเนี่ยทำให้คุณเริ่มมองไปยังทิศทางใหม่ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณอาจจะมีการเปิดใจพูดคุยกับใครบางคนที่เริ่มมีการสานสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกล หรือเป็นคนที่คุณเริ่มเปิดใจพูดคุยอะ แล้วรอคอยเวลาในการพูดคุยสื่อสาร หรือว่ารอคอยเวลาในการพบเจอกันนะคะ สัญญาณพลังงานสำหรับชาวราศีมังกรบางคนนะคะ จะขึ้นมาทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยนะ เหมือนกับเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องถือดาบขึ้นมา คือว่าคุณจะต้องฟันธงนะ คุณจะต้องแบบตัดสินใจอะไรให้ชัดเจนนะคะว่าใครคือคนที่คุณจะเริ่มต้นความรักใหม่ด้วยอีกครั้งหนึ่งในชีวิตคุณนะ พลังงานสัญญาณเป็นเด็กถือถ้วยคือการเริ่มต้นความรักใหม่ ในการเริ่มต้นความรักใหม่นี้มีความเป็นไปได้ทั้งเส้นทางของคนเก่าหรือคนใหม่ หรืออาจจะมาพร้อมๆกันและคุณต้องมีการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าสัญญาณพลังงานของชาวราศีมังกรนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแล้ว สัญญาณตัวคุณนะคะ มีสามเหรียญ โอ้โห The Tower ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็มี The Devil นะคะ มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในชีวิตคุณ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักได้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่ต้องมีการตัดสินใจอย่างที่บอกนะ มีคนเก่าคนใหม่ หรือมีใครเข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะต้องเลือก พลังงานสัญญาณมีเรื่องของการเจรจาด้วยนะคะ ว้าวเลย มีลุ้นนะคะ มีลุ้น ถ้าเกิดชาวราศีมังกรคนไหนยังโสดนะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างกระทันหันทำให้คุณได้พบเจอคู่นะคะ แล้วการพบเจอคู่คนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่เจอกันแล้วเนี่ย น่าจะมีแบบเคมีตรงกันน่ะ แล้วก็อาจจะสปาร์คเลยนะคะ เคมีตรงกันแล้วชอบคนนี้มากๆ คุยกันเข้ากันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ มีลุ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องคู่นะคะ คู่ของชาวราศีมังกรนะ ขอสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณห้าถ้วยนะคะ สัญญาณหนึ่งถ้วย แล้วก็สัญญาณสามดาบ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาถือถ้วยความรักหนึ่งถ้วยนี้มาให้คุณนะคะ เขารักคุณมาก แต่ว่ามันมีความท้าทายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะ มันมีความรู้สึกที่ผิดหวังอกหักนะคะ แล้วก็ยังมีภาพในอดีตหลงเหลืออยู่ คนคนนี้น่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาพยายามจะเหมือนกับดึงพลังงานบวกของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังอกหักหรืออยากจะฟื้นตัวจากเรื่องราวของความรักก็ได้นะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าเมื่อเขาสามารถที่จะทำใจได้หรือว่าเขาสามารถที่จะลุกขึ้นมายืนอีกครั้งมองไปข้างหน้าอะไรเงี้ย เขาจะ move on ได้นะคะ เพราะว่ามีอีกสามถ้วยตรงนี้นะคะ ที่ตั้งอยู่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างอินกับความรัก แล้วก็อยากที่จะลงเอยกับคนรักอะ แต่น่าจะมีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักนี่แหละ ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันหรือว่าเจรจากันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีสัญญาณของการพูดคุยเจรจาเปิดใจนะ หรือในอีกพลังงานสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าอาจจะเป็นคนใหม่เลยนะคะ ที่ไม่เคยคบกันมาก่อนเนี่ย เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลัง อกหัก หรือว่าเขากำลังทำใจอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เขาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะในการที่จะพูดคุยเจรจาสื่อสารกับคุณ หรือว่าเริ่มเปิดใจนะคะ แต่เมื่อเขาชัดเจนและมั่นใจในความรักที่คุณกับเขาเนี่ยมีให้กัน หรือว่ามันมีสัญญาณของเคมีที่ดึงดูดกันน่ะ คนคนนี้จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และพร้อมที่จะ move on ก้าวต่อไปนะคะ เพราะว่าเขายังมีถ้วยความหวังเหลืออยู่นะ สัญญาณของคนคนนี้นะคะ จึงเป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ พลังงานเนี่ยลุ้นมากๆ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรหน่อยนะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย มาแล้ว แปดเหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนขยันนะคะ แล้วก็เขาน่าจะใช้เวลาในการทำใจเนี่ยไปลุยงานหรือว่าไปคลั่งงานแทนนะคะ โอ้โห The Tower ขึ้นในฝั่งของเขาด้วยนะ ว้าว อะไรกันเนี่ย ไพ่สามสำรับมี The Tower ขึ้นมาสามครั้งเลยนะคะ แสดงว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนจากเดิมนะคะ มันมีพลังที่ออกมาบอกว่าชีวิตคุณกับเขาว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างใหม่นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่เคยเจอมาด้วยกันก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะฟื้นตัวแล้วก็ดูแลตัวเองให้เข้มแข็งนะ ทีนี้การใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย มันมีสัญญาณของการสร้างใหม่ มันมีสัญญาณของโอกาสปรากฏขึ้นมานะคะ สำหรับคู่ที่ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยกันนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าทั้งคุณและเขาอะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่นะคะ คุณก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ เขาก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตเขา และสิ่งนี้ก็เป็นพลังที่ทำให้คุณทั้งคู่อะได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มารักกันหรือว่าสานสัมพันธ์ใหม่ด้วยกันนะคะ หรือถ้าเหตุการณ์ในชีวิตคุณเป็นอะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆมาตลอดไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ถึงจังหวะเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ต้องสร้างใหม่นะ โอ้โห Hierophant คนคนนี้นะคะ เขารับมือกับชีวิตของเขาเนี่ยในทิศทางที่ดีนะ นั่นก็คือพยายามที่จะพักใจแล้วก็ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ของคุณนะคะ เขาเนี่ยน่าจะเริ่มพักใจแล้วก็เริ่มไตร่ตรองนะคะ ว่าตัวเองจะต้อง ทำยังไงต่อไปหรือว่าทบทวนความรู้สึกของตัวเองอะ Hierophant คือทบทวนจนตื่นรู้และเข้าใจชีวิตนะคะ จะมีการปรับฐานจิตขึ้นมา เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาคนนี้ก็สอนเขาให้เขามีจิตวิญญาณที่เจริญเติบโตขึ้นนะคะ เข้าใจชีวิตมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นนะ โอ้โห ขึ้นมาเจ็ดดาบ ใจเย็นจริงหรือเปล่านะ เป็นรูปนินจาเลยนะคะ สัญญาณของเขาเนี่ยน่าจะใจเย็นมากขึ้น เขาอาจจะเป็นคนที่หัวร้อนมาก่อน แล้วก็อยากทำอะไรที่แบบปุบปับ อยากจะจัดการอะไรโดยที่ไม่ได้ตรงๆอ่ะ หัวร้อนไปบ้างนะคะ เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนคนนี้น่าจะทำให้เขาใจเย็นขึ้น เริ่มควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ มีสัญญาณบุญปรากฏขึ้นด้วยนะ สองเหรียญนะคะ เขาน่าจะพยายามปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาให้ลงตัวมากที่สุดนะ เขาก็อาจจะแบบพยายามที่จะตัดสินใจเลือกหรือว่าปรับความเข้าใจ หรือพยายามมองชีวิตของตัวเองในหลายๆด้านว่าจะ ปรับปรุงยังไงพัฒนาตัวเองยังไงนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าเคยรักกันมาก่อนเนี่ยมันเหมือนความรักของคุณกับเขาอะ มันยังมีสายใยบางอย่างที่ยังผูกเชื่อมโยงกันนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยหมายความว่าเมื่อได้เจอกันแล้วมันจะมีการสานสัมพันธ์มันมีเซนส์สัมผัสอะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่า คุณกับเขาเข้ากันได้ดีอะนะคะ เหมือนเคมีตรงกันแล้วก็ใจตรงกันน่ะประมาณนั้นน่ะนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอเปิดขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรนะคะ คู่ของคุณอยากบอกอะไรกับคุณนะ Chariot เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะตั้งเป้าหมาย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็พุ่งไปยังสิ่งนั้นเลยนะคะ อยากจะแบบ อื้อหือ แบบควบม้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเห็นในภาพนี้ แสดงว่าเป้าหมายของเขาชัดเจนมาก ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะตอบหัวใจตัวเองได้แล้วก็ได้ว่าคุณคือเป้าหมายนี้แล้วเขาเนี่ย บอกว่าอยากจะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ ขอไป เป็นเด็กถือเหรียญเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะ เริ่มต้นความรักใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ โอ้โห Justice เขาบอกเลยว่าการตัดสินใจของเขาครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่เขารู้สึกว่าถูกต้องที่สุดนะคะ เขาเลือกคุณแล้วเขาก็อยากให้คุณเลือกเขา แล้วสัญญาณเนี้ยมันเหมือนกับโชคชะตาเป็นผู้ที่ลิขิตให้คุณกับเขาได้เจอกับเหตุการณ์สถานการณ์นี้นะ ผู้อ่านเชื่อว่าสถานการณ์อาจจะพิสูจน์คนก็ได้ พิสูจน์ความรัก พิสูจน์ความมั่นคง หรือความรู้สึกที่แท้จริงของคนสองคนก็ได้นะคะ The Hangman ขึ้นมา เขารอคอยนะคะ น่าจะรอจังหวะเวลาที่จะได้พบเจอกันกับคุณนะคะ หรือว่าได้คุยกัน เขารอคอยจังหวะเวลา แล้วก็เริ่มมองในมุมที่เขารู้สึกว่าเขาตื่นรู้ในชีวิตอะ คือหมายถึงเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ โอ้โห Death and Rebirth ออกมายืนยันนะ ว้าวเลย เขาอยากจะเกิดใหม่อีกครั้งในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ โอ้โห อยากจะเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างในอดีตให้จบสิ้นไปนะคะ แล้วก็เกิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ว้าวมาก สิ่งที่เจอน่าจะเป็นบทพิสูจน์ของความรักนะคะ ชาวราศีมังกร เรามาดูกันต่อนะคะ ขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีมังกรและความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมาแล้ว มีสัญญาณราชาถือถ้วยนะคะ The Empress นะคะ หรือ The Earth Mother แล้วก็ โอ้โห หนึ่งไม้เท้า สัญญาณออกมาบอกเลยว่าจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีสัญญาณของการแต่งงานหรือว่าการสารภาพรัก การที่บอกรักขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานของความรักอะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ สัญญาณบางคู่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ เรื่องของบุตรนะ มีสัญญาณของการลงหลักปักฐานน่ะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนมั่นคงนะคะ สวยงามมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของชีวิตรักประมาณนี้เลยนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะ เป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห ราชาถือเหรียญนะคะ สี่ถ้วยแล้วก็เป็นราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วยอยู่นี่นะคะ คู่ชีวิต จะมีการรอคอยกัน แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาในการที่จะเริ่มต้นความรักด้วยกันนะคะ เชื่อว่าน่าจะมีสัญญาณของการสื่อสาร มีสัญญาณไม้เท้าขึ้น แล้วก็มีสัญญาณความรักขึ้น พลังงานมันจะราบรื่นสวยงามมากขึ้นนะคะ ทิศทางของความรัก ทิศทางของการเจรจานะคะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยความรัก ที่จะมาครองคู่กันของคู่ชีวิตนะคะ ราชาราชินีถือถ้วย แล้วก็มีเด็กถือถ้วยด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคู่พอกลับมาคืนดีกัน หรือว่ามาเจอกันอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณของ Romance Angel นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้าง ในช่วงเดือนมกรา Codependency นะ ว้าว เมื่อมีการคุยกันหรือมีการสานสัมพันธ์กันในเรื่องของความรักนะคะ น่าจะติดกันมากเลยนะ ตัวติดกัน การที่คุณแบบติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา หรือว่าแชทกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดคุยกันอยู่ตลอด ว้าว Let go of control issue แสดงว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือชะตาลิขิตมาแล้ว แล้วก็ชาวราศีมังกรอาจจะต้องก้าวข้ามเรื่องราวเหล่านั้นด้วยใจที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกนะคะ ต้องพยายามดึงพลังงานเราให้มีศรัทธาแล้วก็มีพลังบวกให้มากที่สุดนะ คู่ที่เป็นคู่ชีวิตกันนะคะ ยังไงก็จะต้องมาลงเอยกัน เพียงแค่ว่าจังหวะเวลา มีบทพิสูจน์ มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาพิสูจน์ความรักของคุณทั้งคู่นะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะ แสดงว่าเราอาจจะไม่ต้องเร่งรีบเร่งรัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างมาตามจังหวะเวลาที่ใช่ และตอนนี้ก็เข้าใกล้เวลานั้นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกรกฎานี้มีสัญญาณดีในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุย แล้วก็ทิศทางชีวิตในการเริ่มต้นใหม่นะ โอ้โห trust ขอให้เชื่อใจนะคะ สถานการณ์นี้ต้องอาศัยศรัทธาในความรักจริงๆนะ ออกมายืนยันอีกครั้งนะคะ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักนะ อีกใบ You deserve love นะคะ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักนะ เพราะคุณเป็นที่รักนะคะ ชาวราศีมังกร ถึงเวลาที่คุณต้องสยายปีกแล้ว มันเหมือนกับเวทีของเราเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คือเป็นจังหวะเวลาของคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ขอสัญญาณจาก Whisper of Love นะ อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้าง Love who you are ว้าว รักคนที่คุณเป็นน่ะนะคะ รักในตัวตนของเรา รักตัวเองเยอะๆนะ สิ่งนี้จะทำให้เราอะมีพลังงานบวก เราสามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วดึงพลังงานบวกของเราเข้ามานะคะ แล้วคนที่เขาเป็นคู่ของคุณเนี่ย คู่ชีวิตของคุณเขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นด้วยนะคะ จะมีแรงดึงดูดคู่ชีวิตเข้ามานะ โอ้โห Listen with your heart ให้ฟังด้วยหัวใจนะคะ มีสัญญาณของการสื่อสารเปิดใจแล้วขอให้ฟังด้วยความรัก ฟังด้วยความเข้าใจนะคะ การรับฟังและสื่อสารกันเพื่อให้รู้ว่าเรารักกันนะ เป็นการรับฟังด้วยความรักด้วยหัวใจของคุณนะคะ สิ่งนี้มันจะเป็นแรงดึงดูดบางอย่างในเรื่องของการสื่อสารที่คุณรับฟังกันและกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการบอกรักเปิดใจ เคลียร์ใจอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเรื่องของการสื่อสารของความรักความสัมพันธ์นะ โอ้โห True Love กรี๊ดยาวๆเลย คุณจะได้พบรักแท้นะคะ บทพิสูจน์ของรักแท้มักจะเขย่าพลังงานเสมอเลยนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้พบรักแบบอมตะนิรันดร์กาลเลยนะ ชาวราศีมังกร บทพิสูจน์ความรักครั้งนี้มีผลลัพธ์ที่สวยมากๆเลยนะคะ คุณจะพบรักแท้ของคุณนะ สัญญาณว้าวมากๆ ดีงามผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และในชีวิตนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ